จัดให้แบบเต็มกราฟก็มาดิครับภูมิใจเสนอ รวมฉากพีคที่พร้อมจะคมลั่นแชร์ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยาเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยเสนอก็มาดิครับก็พร้อมสนองกับองค์ดำแสนสิริ
กินเบียร์
กินเบียร์กินเบียร์
อาจารย์ขออีกรอบสิครับ
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ครับ
อาทิตย์ที่ หก ตุลาเตรียมตัวให้พร้อมกับมหาราชาที่จะไล่ล่าตามหารัศมีของเขา
ผมชื่อมหาราชาเมื่อคืนนี้ราวสี่ทุ่มพอผมเข้าไปในบ้านกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้ามีโจรสองคนบุกมาทำร้ายผมแล้วขโมยลักษมีของผมไปผมอยากให้คุณตำรวจช่วยตามหาลักษมีให้ผมด้วยครับ
ลักษมีคือใคร
ถังขยะครับ
เราต้องให้หน่วยทุกหน่วยตามหาขยะให้สัตว์เนี่ยบ้าปะเนี่ย
มาทางไหนไปทางนั้น
ช่วยผมด้วย
บ้าด้วย
ผมอยากได้ลักษมีของผมคืนผมไม่ไปไหนคุณตำรวจตามหาลักษมีผมด้วยตามหาลักษมีผมด้วยผมอยากได้ลักษมีของผมคืน
อาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาเมื่อผีชุดดำกลับมาไอ้ยักษ์กับจ่าเลยต้องตามล้างแค้นกับธี่หยดสอง
กูกลับมาแล้ว โอ้ย โอ้ย
ผีอะไรผีผีอะไร ผีอะไรหยุดจบ
เอาแม่งเน่งเลยจัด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 เลย จัดเลย จัดเลย
อาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาจัดให้แบบเบิ้ลๆที่จะมาไล่กัดกันทั้ง อี พี สัตว์สยองกระยองสอง
เอาจริง แม่นขนาดนี้ถ้าเขามาเป็นโค้ชไอเทควันโดทำไมวะเนี่ย
และน้องหมูเด้งซุปตาเขาเขียว
เด้งมาเด้งมามากินได้ลูกมาเด้งมาเด้งมา มาเด้งมาเด้งมา
คนมาให้จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ขอเธอพี่ๆเลิกพูดสักทีห้ากี่โมง
พูดเพราะเพราะเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ